ได้ข่าวว่าเรานี่ขับรถเร็วใช่ไหมขับยกล้อด้วยทีหลัง
ไม่ยกล้อ
ยกกี่ครั้งแล้ว
ไม่ยกครับ
เคยยกมากี่ครั้งแล้ว แต่ว่าขับรถเร็วนี่ขับใช่ไหมขับเร็วใช่ไหม ขับ
บัตรประชาชนอยู่ไหน
บัตรประชาชนอยู่ไหน แล้วเราพกปืนประจำเลยใช่ไหมไหนดูดิให้สารวัตรดูดิมีปืนไหม
ไม่มีครับ
เอาหันให้รอบเลยรอบเลยสารวัตรจะได้รู้ว่ามีปืนไหม คนนี้นะครับขับรถเร็วด้วย ได้ข่าวว่าเอาปืนแก๊ปยิงในหมู่บ้านอยู่เป็นประจำเลยใช่ไหม ใช่เปล่า อย่ายิงนะทีหลังนะ ถ้ายิงทีหลังสารวัตรจับเลย โอเคไหมสัญญาก่อนบอกกับตำรวจก่อน คุณลุงตำรวจครับบอกดิ ทีหลังผมจะไม่ยิงปืนแก๊ปอีกแล้ว
ทีหลังผมจะไม่ยิงปืนแก๊ปนะครับ
แล้วผมจะไม่ขับรถเร็วด้วย
ผมจะไม่ขับรถเร็วด้วย
ผมให้สัญญาว่า
ผมให้สัญญาว่า
ถ้าผมขับรถเร็ว
ถ้าผมขับรถเร็ว
ขอให้ผมสอบ
ตก
สอบตกเลยเหรอ สารวัตรบอกต้องสอบได้ดิ ไม่เอาสอบได้อ่ะนะ ไม่เอานะลูกนะ ไม่ขับรถเร็วแล้วนะ สัญญา โอเค ขอบคุณครับ
ครับ
เออ